<coughs> สวัสดีครับทุกคน ก็เห็นหน้าเห็นตากันครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 16 นาทีนะครับ 4 โมงเย็น ก็เบรก จากการทำงานทักทายกับทุกคนนะครับ ก็สุขสันต์วันศุกร์ครับ แล้วก็พรุ่งนี้วันหยุด วีคเอนด์กับสุดสัปดาห์ ก็มองไปข้างนอกก็ครึ้มๆหน่อย มีลมพัด ส่วนข้างล่างน้องก็ เล่นดนตรีหลายคนก็ถามว่า เขาทำอะไรกันนะครับ ก็คือกางเต็นท์ จริงๆก็คือเป็นวันปัจฉิมนิเทศนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ก็มีเต็นท์มีอาหารมาขายนะครับ เมื่อวานอาจารย์กุ๊กก็ไปช่วยอุดหนุนเขา ฝนตกมาเป็นระยะระยะ ก็ที่อาจารย์กุ๊กซื้อเมื่อวานก็มี อะไรอะ ไข่ปลาหมึก ทอดนะครับ แล้วก็มีหอยนางรม oyster เขาเรียกอะไรยำนะฮะมีกระเทียมเจียว ก็60 บาท ก็โอเคครับพออิ่มท้องช่วยอุดหนุนพี่ๆน้องๆเขา ก็ถามว่าคนเยอะไหมก็พอใช้ได้ แล้วก็มีอะไรชีส ผักขมครับอาจารย์กุ๊กก็ชอบ เราเห็นมี เครื่องดื่มนะครับ น้ำอะไรอะน้ำผลไม้อะไรพวกเนี้ยครับ ก็น่ารักดีครับ เห็นน้องสโม วิศวกรรมศาสตร์นะครับ ช่วยกันจัด แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก คณะวิศวะเรา ก็เห็นตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตกันที่หอประชุมครับ ก็มีการตรวจ ATK แล้วก็แสดงบัตรนักศึกษา ก็แสดงความยินดีด้วยครับ โดยเฉพาะน้องปี 4 ที่ เรียนมาตั้งแต่ 4 ปี อย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดก็คือไม่ได้เรียนง่ายเลยวิศวะครับ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับ กระแสไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ ต้องใช้อุปกรณ์นะครับในการช่วยวัดเป็นหูตาแทนเรา นั่นก็คือพวกมิเตอร์ พวกออสซิลโลสโคป เมื่อวานก็คุยกับ น้องสะใภ้นะครับที่ ทำงานอยู่ที่อเมริกา ก็ไปอยู่ที่อเมริกาได้ไม่กี่เดือนครับ ก็ไปทำงานที่ร้านอาหาร ก็เลยอยากจะ ให้อาจารย์กุ๊กช่วย สอนเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษ นั่นคือความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ฉะนั้นประเด็นตรงจุดนี้ก็คือกลายเป็นเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ เป็น ลมพัดแรงครับโทษที ก็ จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเขาต้องไปเสิร์ฟอาหาร ซึ่งอาจารย์กุ๊กเองตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยเล่าประสบการณ์ก็คือ ก็ช่วง summer break ตอนเรียน PhD ก็ลงไปที่ นิวเจอร์ซีย์นะครับ ใกล้ๆรัฐนิวยอร์ก ข้ามแม่น้ำ อะไรฮัดสันริเวอร์ ไปทำงานร้านอาหารอยู่ใกล้ มหาลัยปรินสตัน ก็ทำหน้าที่ เป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละนะครับหาประสบการณ์ ก็อย่างที่บอกก็คือจริงๆเงินในกระเป๋าเนี่ยรัฐบาลก็จ่ายให้อยู่แล้ว1,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็พอแต่เราไปหาประสบการณ์ ครับก็พูด ซ้ำไปอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะ คือใช้ยังไงพูดยังไงนะครับ สื่อสารยังไง ซึ่งอันนี้คือประสบการณ์อาจารย์กุ๊กที่ไปอยู่ที่อเมริกา 7 ปี ได้ทำหน้าที่สอนด้วย แล้วก็ มีเพื่อนเป็นอเมริกันนะครับ เจ้าแดน ตอนนี้ก็คือทำงานที่บริษัท Lockheed Martin ที่ออกแบบเครื่องบินรบนะครับต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งจากประสบการณ์ที่อาจารย์กุ๊กเนี่ยคือ 1 ถามว่าทำไมภาษาอังกฤษ อาจารย์กุ๊กก็พอไปได้นะครับ ก็สังเกตบางคนเขาไปเรียนที่ เรียนปริญญาเอกแล้วกันที่อเมริกาเนี่ย หลายคนว่าเอ๊ะทำไมสำเนียงเขาไม่ค่อยได้คือพูดไม่ค่อยชัด 1 ไม่แน่ใจว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะพูดช้าๆ หรือว่าพูด accent นะครับ ก็คือสำเนียงออกมาเป็นแบบ ไทยเพื่อที่จะให้คน ไทยเขาฟังรู้เรื่องนะครับ แต่โดยธรรมชาติของ อาจารย์กุ๊กเนี่ยก็คืออย่างที่ไปทำงานร้านอาหารเนี่ยหรือว่า ไปทำแม้กระทั่งเป็น labor ก็คือแรงงานเนี่ยไปตัดหญ้านะครับ แต่ว่าเปรียบเทียบกับบ้านเราไม่ได้ เพราะว่าเขามีเครื่องมือ ทุ่นแรง อย่างตัดหญ้าก็มีนั่งรถแทรกเตอร์ไปเลยครับ แล้วก็ จะทำอะไรเนี่ยเขาก็มีเครื่องมือหนักช่วยเหลือนะครับ ของเรานี่ก็คือใช้แรงกันตรงๆ เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสได้คุย ภาษาอังกฤษ แม้กระทั่งนักศึกษานักเรียนไทยเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ย ไปอาจารย์กุ๊กพยายามก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเขา ซึ่ง อาจารย์กุ๊กอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างระวังระวังในแง่อะไรนะครับ อันนี้ก็คือเล่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวหลายคนบอก เอ๊ะทำไมยังไม่เห็นเข้า topic เรื่องภาษาอังกฤษสักที ก็คือหมายถึงว่า หนึ่งต้องการให้เขาเรียนรู้เพราะเขาข้ามน้ำข้ามทะเลจากเมืองไทยนะครับไปที่อเมริกาเนี่ย พูดง่ายๆการบินเนี่ยต้องไปทรานสิตหรือว่าไปต่อเครื่องนะครับ อาจารย์กุ๊กไปต่อเครื่องที่ไทเปเนี่ยที่ไต้หวัน มันก็คือพูดง่ายคือใช้เวลา 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาถึงอเมริกาแล้วนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยต้องการเอา ความรู้ครับหรือปริญญานี่แหละจากต่างประเทศเมืองนอกนี่แหละที่เราพูดเป็นนักเรียนนอกอะไรก็แล้วแต่ อันที่สองก็คือเราก็ได้ไปดู นะครับ วัฒนธรรมของเขาว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ การปฏิบัติตัวนะครับการเคารพกฎอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่ากฎเขาค่อนข้างเข้มมากกว่าเราเยอะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาควรจะได้ภาษาอังกฤษกลับมาด้วยนะครับก็คือการสนทนาการพูดนั่นแหละนะครับส่วนในเรื่องของการ เขียนการอ่านเนี่ยมันจำเป็นถูกบังคับโดยปริยายอยู่แล้วเพราะว่าเราจะต้อง สอบใช่ไหมครับ ต้องลงวิชาเรียนต้องฟังอาจารย์ให้รู้เรื่อง แต่สิ่งที่ตรงข้ามกันก็คือหมายถึงว่าเราเป็นฝ่ายฟัง แต่ว่าในกรณีที่ เราจะต้องสื่อสารกลับบ้างเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าในห้องเนี่ยแต่จริงๆก็คือในชั้นเรียนเนี่ย ค่อนข้างมีฟรีดอมถ้าเราจะสังเกตเห็นเนี่ย เขาจะยกมือถามกันเลยครับเขาจะเบรกอาจารย์ทันทีว่าที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยคืออะไรต่างๆและอาจารย์ก็ยินดีที่จะตอบ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยไปกลุ่มคนไทยเนี่ย บางทีเราพูดภาษาไทยอะไรต่างๆเนี่ย บางทีอาจารย์กุ๊กรู้สึกว่ามันไม่สุภาพเพราะว่าเราไปอยู่ในประเทศของเขาเพราะว่าฝรั่งเขาฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์กุ๊กอยู่กับ นักเรียน คนไทยที่ไปเรียนนะทั้งทุนส่วนตัวทั้งทุนรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็พยายามจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ เพราะไหนๆเรามาแล้วใช่ไหมครับ ภาษาไทยเราก็ดีอยู่แล้วเรารู้มาตั้งแต่เกิดนะครับใช้จนกันคล่องเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปเอาสิ่งที่ เป็นประโยชน์สำหรับใส่ตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปอยู่ที่ชุมชนอะไรต่างๆถ้าเราพูดภาษาของเราเนี่ย หนึ่งเราก็ไม่เคยฝึกภาษาอังกฤษอันที่สองก็คือเหมือนดูไม่สุภาพเพราะว่าฝรั่งที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยนะครับ เขา ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์กุ๊กก็เลยใช้วิธีก็คือพูดภาษาอังกฤษนะครับกับน้องๆที่ไปเรียนที่อเมริกา แล้วก็เดี๋ยววันหน้าค่อยเล่าประสบการณ์นะครับในเรื่องของการเรียนมีเยอะครับ ทีนี้ในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย อันดับแรกก็คือ อย่างสมัยที่ไปเรียนเนี่ยตอนนี้อาจารย์กุ๊กทำงานเทคโนโลยีลาดกระบังเนี่ย ขึ้นปี 23 แล้วค่อนข้างเร็วแต่ว่าใช้ชีวิตอย่างต่อเนื่องที่อเมริกาเนี่ย7 ปี แล้วก็สิ่งที่ แน่นอนครับภาษาอังกฤษก็เลยกลายเป็นภาษาธรรมชาติของอาจารย์กุ๊กแล้ว แต่ว่าก็คงจะไม่เก่งถ้าเรื่องของ ภาษาศาสตร์นะครับ ก็อย่างที่พูดหลายครั้งว่าอาจารย์กุ๊กไม่ได้จบมาทางด้านภาษาศาสตร์ ก็คือเอกภาษาอังกฤษอะไรต่างๆแต่เราไปเรียนทางด้านวิศวะ อันนั้นยิ่งมีปัญหา เพราะว่า สิ่งที่เราใช้กันเนี่ยก็คือเป็นศัพท์ทางด้านเทคนิคนะครับ เป็นศัพท์ทางด้านวิศวะนะครับ คนที่เรียนกฎหมายก็จะไปคุ้นเคยกับไอ้ศัพท์ทางด้านกฎหมาย คนที่ไปเรียนบัญชีก็จะคุ้นเคยกับศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีนะครับ นั่นคือประเด็นหลักเลย ทีนี้ เมื่อ 23 ก็คือย้อนไปเกือบ 30 ปีที่แล้วแล้วกันครับ อยู่อเมริกา 7 ปี อยู่เมืองไทย 23 ปีเนี่ย สมัยนั้นก็ไม่มี www World Wide Web นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ อุปกรณ์ช่วยเหลือ พูดง่ายๆคือเหมือน Google อะไรเงี้ยที่อาจารย์กุ๊กพูดเนี่ย คือ มีแม้กระทั่ง ก็คือดู English to Thai translation นะครับ แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เอาทั้งประโยคเลยไม่ต้องมา แทบจะไม่ต้องมี เขาเรียกอะไรอะหนังสือใช่ไหมครับ dictionary อะไรต่างๆคำแปลเนี่ยไม่ต้องเลยอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนนะครับ ยุคนี้เปลี่ยนไปเยอะ ก็คือ อยู่ที่เราจะดึงออกมาใช้ประโยชน์นะครับมากน้อยแค่ไหน มี Google ก็ กดเป็นรูปไปลำโพงใช่ไหมครับ ก็ ออกเสียงให้เราดูว่า เอ๊ะคำนี้จะอ่านว่ายังไงนะครับ แล้วก็ แม้กระทั่งเราจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเราหัดบ่อยๆ ก็คือนั่งนึกว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะพูดว่าอะไรนะครับ พิมพ์ลงไป Microsoft Word ซะ นะครับ แล้วก็เซฟว่าวันนี้เราศึกษาอะไรบ้าง วันนี้วันศุกร์ จะไปเที่ยว ที่ห้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เขียนไปซะเป็นภาษาไทย แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Google Thai to English Translation เขาก็จะแปลภาษาอังกฤษ ก็คือให้เรา ลองทดสอบก่อนนะครับ ที่ง่ายๆก็คือเอาสมุดจดมาเนี่ย หรือว่าไม่ต้องสมุดจดก็ได้นะครับ ง่ายที่สุดก็คือใช้ Microsoft Word นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทย แล้วลองนึกออกมาก่อนว่า เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง แล้วก็ Copy นะครับ ภาษาไทยที่เราพิมพ์คำพูดที่เราจะพูดเนี่ย paste ไปที่ Thai to English Translation ใน Google นะครับเขาก็จะแปลมาแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าอ๋อโอเค ตรงนี้เราผิดนะอะไรต่าง คือบางทีเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่เราคิดผิดเนี่ยแล้วเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ Google แปลมาให้เนี่ยเราจะจำได้ค่อนข้างดีครับโอ้เราผิดพลาดตรงนี้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ฝึกไปเถอะครับ วันหนึ่งเอาสัก 20-30 ประโยคอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็คำศัพท์เราก็จะได้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องมานั่ง เปิดคำศัพท์ทีละตัวอย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดนะครับนั่นคือคำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับ อาจารย์กุ๊กพูดอะไรก็คือพูดตามความเป็นจริง ส่วนไอ้กรณีคำศัพท์ยากๆลึกๆเนี่ย นะครับ ก็ เหมือน วันก่อนที่เท็กซัสใช่ไหมครับ ที่โรงเรียน high school หรือว่า elementary school นะครับ เด็กนักศึกษาอายุ 18 ปี นักเรียนนะครับ ก็ไปยิงเด็กนักเรียน 10 ขวบ 12 ขวบตายทั้งหมดก็ประมาณ 20 กว่าคนมั้ง แล้วก็ครูก็ตายไป 2 คนนะครับ ก็หลายคนคงรู้ข่าว คือเขาบอกว่าถ้า คนตายเนี่ยก็คือ die ใช่ไหมครับ ก็คือ die die แต่ศัพท์ที่เป็น formal ที่สูงขึ้นเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า decease d e c e s c e a s e นะครับ decease แล้วก็ นั่นก็คือเราค่อยขยับขยับครับ ถ้าเราไม่เริ่มขยับเราก็จะไม่รู้ ทีนี้มันเป็นประเด็นในการที่เราจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ย หรือว่าใช้ภาษาอังกฤษ เราต้องรู้คำศัพท์ก่อนครับ เมื่อเราไม่รู้คำศัพท์เราก็จะพูดออกมาไม่ได้ นะครับ เราจะใช้ภาษามือภาษา sign language นะครับ ลักษณะท่าทางเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไอ้ศัพท์พื้นๆเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่จบปริญญาตรี หรือกำลังเรียนปริญญาตรี เราผ่านการเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับ high school เราก็ต้องหรือว่าโรงเรียนมปลายเนี่ยเราก็ต้องผ่านภาษาอังกฤษมาแล้ว แล้วก็มาลองเรียบเรียงประโยค นั่นคือคำแนะนำนะครับ ที่ดีที่สุดครับอาจารย์ปุ๊กไม่เห็นทางอื่นที่ดีกว่านี้ครับ ส่วนไอ้การที่มีโฆษณาว่าเรียนภาษาอังกฤษ รู้ผลภายใน 1 เดือน6 3-4 อาทิตย์พูดได้เลยอะไรต่างๆ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า ความเป็นไปได้มันมากหรือว่าน้อยนะครับ พูดง่ายทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา ใส่ไปสิครับ ครับ หลายคนก็บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ที่ คล้ายๆว่าพูดภาษาอังกฤษ เขาหาว่าเวอร์นั่นคือสไตล์คนไทยเราก็คือเป็นการกดกันไว้นะครับ เราอยากจะได้สิ่งดีๆในชีวิต ก็ผลปรากฏว่าก็ปรากฏกันไว้ เหมือน เราเล่นกีตาร์เป็น เราเตะฟุตบอลเป็นใช่ไหมครับ เราตกปลาเป็น อันนี้คือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตทำไมเราจะไม่เอาล่ะครับ และนี่ก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องใช้ประโยชน์ในชีวิต นะครับ ในอนาคตใช้หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราเอาใส่ตัวไว้ซะ แล้วก็ ง่ายๆที่อาจารย์กุ๊กเคยพูดไปนะครับ ก็คืออย่างการอ่านคำหรือว่าการอ่านออกเสียงนะครับ ให้เราเรียนรู้จากคำง่ายๆ อย่างเช่น เอาง่ายๆแล้วกัน ล้มก็คือ fail นะครับ F E L L นะครับ F Freedom E L L like love ก็คือ double L นะครับ fail แปลว่าล้ม ทีนี้เราก็ใช้สิ่งไอ้สามตัวง่ายๆเนี่ยนะครับให้เราสังเกตนะครับเรียนรู้จากธรรมชาติ ก็คือเมื่อเรารู้ว่า ตัว F เนี่ยเรามองดูเลยเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับก็คือ for fun นะครับเราคำง่ายๆก็คือหมายถึงว่า freedom อย่างเงี้ยนะครับอิสระที่เราคุ้นเคยกัน free ก็คือตัว for fun E ปล่อยไว้ก่อนพวกสระ ตัว L นะครับ ตัว L ก็คือลอลิงใช่ไหมครับก็คือ love ลอลิงแน่นอนชัดเจน แล้วก็ ทีนี้มาดูสระเรารู้แล้วมี for fun กับลอลิง แล้วสระ e ตัว e ล่ะครับ เราก็รู้ว่า fail เพราะฉะนั้นเราจำไว้เลยว่าถ้ามันมีพยัญชนะตัว f กับตัว l แล้วก็มีตัว e ตัวกลางปั๊บ เราก็รู้ทันทีว่า e เนี่ยก็คือเป็นสระ a แล้วก็ เขาเรียกอะไรไม้ตะคูเหรอครับอาจารย์กูก็ไม่รู้เหมือนเลข8ไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สวมเข้าไปซะ ก็กลายเป็น fail นะครับ แล้วทีนี้การอ่านออกเสียงเนี่ยตัว L เนี่ยออกยากตอนนี้อาจารย์กูก็ลิ้นพอไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษลิ้นไก่ก็แข็ง ให้เราดู ธรรมชาติเวลาเราพูดภาษาไทยนะครับ แล ลิง เอาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับตัวลอลิงแล้วดูว่าลิ้นของเราเนี่ยคือเราใช้ลิ้นนะครับ แล้วก็อยู่ในปากของเราเนี่ยเพดานบนเพดานล่างฟันหน้าฟันหลังอะไรก็แล้วแต่ในลำคออะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือในลักษณะการออกเสียงที่จะให้พูดชัดเจนก็คือ fail ทีนี้อีกตัวหนึ่งเปรียบเทียบคล้ายๆกันนะครับ แล้วถ้าเราสอบตกล่ะ ก็คือ F A I L F ก็ like a Frank A I L L like a love แล้ว fail กับ F A I L ล่ะนะครับให้ใช้วิธีอย่างนี้แล้วกันครับ F A I L ให้แยกออกมาซะเป็น F A บวกกับ I L นะครับก็คือ fail fail นะครับ เพราะฉะนั้น F A ตัวนี้ เราก็รู้ว่า เมื่อมันมีสระ2ตัวติดกันนะ A กับ I ใช่ไหมครับ อันนี้อาจารย์กุ๊กนึกเองนะอาจารย์กุ๊กไม่ได้เขียนบทในการพูดอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือแยกออกมา A ตัวนี้แทนที่จะเป็นสระ R ใช่ไหมครับก็คือ เหมือนกับถ้าเป็นคำโดดๆเราก็นึกถึงเอ๊ะมันมีอะไรพยัญชนะกับสระตัว A เนี่ยตามกันมา2ตัว มีอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์กุ๊กยังนึกไม่ออกเลยครับ ก็ไล่ไปมีไหม C A มีไหมไม่มีความหมาย B A ไม่มีความหมาย D A ไม่มีความหมาย F A ไม่มีความหมาย J A ไล่ไปเลยครับ เอาพยัญชนะเนี่ย F H I J K L M N O P Q R ไม่มีนะครับ ก็ลองไปไล่ดูแล้วกัน แต่ตัวนี้เนี่ย F A I L เราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นว่าตัว A ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสระ A เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า F A ก็จะกลายเป็น F ใช่ไหมครับสระ A for fun แล้วก็ ill นะครับ ill ตัวนี้เราก็ เปรียบเทียบกับคำง่ายๆก็คือ I จะเป็นสระอะไรของภาษาไทยล่ะ ก็คือออ่างสระอิ ตัว L ก็กลายเป็นลอลิงใช่ไหมครับ ก็เหมือน ill ที่แปลว่าป่วยครับ I double L ill เพราะฉะนั้นก็เป็น fail เพราะฉะนั้นเวลาเราออกก็คือพูดเร็วๆ เราไม่จำเป็นแปลว่าสอบตกเนี่ยเราไม่ใช่ว่า fail นะครับเราก็พูดเร็วๆก็คือ fail พูดสวมกันไปนะครับ fail กับที่แปลว่าล้ม fell พูดง่าย การที่มี fail เนี่ย เสียงมันจะยาวออกไปนะครับ กับที่ fail ก็คือเสียงมันจะสั้น fail fail นะครับ แค่นี้ก็แยกออกแล้ว กรณีเดียวกันกับ wet นะครับ ที่แปลว่าเปียก W E T W like a Wrangler T like a Thailand นะครับ wet E มาอีกละ ก็เป็นสระ A ออ่าง แล้วก็ไอตัวเลข8ไม่ได้คูอะไรเนี่ยนะครับ ใส่ W ก็คือเราก็รู้ว่า แทนด้วยวอแหวน เราก็ใส่วอแหวนเข้าไปทอทหารก็คือตัว T ก็คือทอทหาร wet แล้วออกเสียงให้สวยก็คือหมายถึงว่าตัว T ลงท้ายเนี่ยทอทหารเหมือนเรากระทืบตัว T ลงตัวทอทหารลงไป wet นะครับบางคนเราไปบอก wet wet เห็นไหมครับ เสียงทอทหารมันหายไป wet ถ้าเราบอกว่า wet มันสวยมากกว่านะครับ นั่นคือเป็นสำเนียงที่ออกมา แล้วก็ เลียนแบบกันล่ะครับ ก็ที่แปลว่ารอคอยคืออะไรครับ W A I T นะครับ เหมือนกันเลยกับ fail เปลี่ยนพยัญชนะเข้าไป อ่ะเราก็มี W กับ A ใช่ไหมครับ ก็คือ วอแหวน A ก็คือสระ A way ใช่ไหมครับ way ละ IT ก็คือ it ครับ เหมือนชื่ออาจารย์คุก ชื่ออิทธิภูมิเนี่ยก็สะกดด้วย ITTIBHOOM อิทธิภูมิครับ เราก็อ่านออกเสียงว่า weigh it wait เนี่ยครับ แยกได้ละ ใช่ หลายคนก็บอกว่า อ้าว ก็ขึ้นอยู่ที่ประโยคที่เราใส่เข้าไป เขาก็ตีความหมายได้ ถูกต้องครับ แต่นี่คือการอ่านออกเสียงที่จะให้เราเรียนรู้นะครับ wait wait ถูกไหมครับ เสียงสั้นกับเสียงยาว อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ เป็นคำที่สะกดคล้ายๆกัน ครับ ก็คือนี่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็อย่างเราดูภาพยนตร์นะครับ ดู soundtrack ไป ตอนนี้ใน YouTube อะไรเนี่ยมีเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนด้านนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะช่วยนะครับ ในการฝึกได้จนกระทั่งเราคุ้นเคยเป็นธรรมชาติ ก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดไปเนี่ยก็คือการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติ โอเค ก็ลองฟังอาจารย์กุ๊กพูดดูนะครับ อาจารย์กุ๊กพยายามจะ stress นะครับคำสุดท้ายลง ก็จะเล่าเรื่องว่าเหตุการณ์วันนี้ Well, hi everybody. Today talk about how to improve your English by yourself. You can use the tools. For example, Google. You have a internet connection. You have smartphone, and you can learn from that. But whatever, you need to learn by yourself, because nobody can learn for you. That's the rule. The more you learn, the more you will improve your English. I look outside, now it's windy, out of my office at the window, a little bit cloudy. Maybe today's rain is coming as they are forecast for what thunderstorm, because now it's rain season. เนี่ยเหมือน rain นะครับ ก็คือ rain มาอีกแล้ว rain นะครับ ก็ rain รอเรือ แล้วก็มีสระ a ใช่ไหมครับ ตัว a เนี่ย สระ a ray in ก็คือออ่างสระอีนอหนูใช่ไหมครับ n แทนด้วยตัวนอหนู rain ทีนี้ถ้าเรานั่งคิดอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝึกสมองไปด้วย บางทีเนี่ยนอหนูเนี่ยของแท้นะครับ ก็คือตัว n เนี่ยของแท้ก็คือแทนด้วยนอหนูดิ้นไม่ได้ แต่บางอย่างเนี่ยนะครับเราสังเกตอาจารย์กุ๊กนั่งคิดเล่นๆเคยพูดไปแล้วแหละ อย่าง s เนี่ยบางทีดิ้นได้นะครับลองมาดูกัน sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ s U N นะครับ N นอนหนู U นี่เราบอกว่า sun อ้าวก็ไม้หันอากาศละ U N โอเค U ตรงนี้ที่มีสระตัวเดียว แล้วมีพยัญชนะซ้ายขวาประกบข้างเนี่ย ตัว U กลายเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็มีนอนหนูตบท้าย แล้ว S เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว sun เราคุ้นเคยนะครับ ก็คือเป็นซอโซ่ sun ทีนี้แล้ว bus ล่ะ B ก็คือบอใบไม้นะครับ ดิ้นไม่ได้ U ไม้หันอากาศอีกละ ทีนี้ตัว S ล่ะ BUS กลับกลายเป็นสอเสือถูกไหมครับ bus นี่คือสิ่งที่เราลองมานั่งนึกดู อ๋อโอเค บางอย่างมันดิ้นได้ ถ้าอาจารย์กุ๊กจะไปบอกว่าถ้า S เริ่มต้นให้กลายเป็นซอโซ่ ถ้า S เป็นตัวสะกดนะครับ เหมือน bus เนี่ยก็จะกลายเป็นซอโซ่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปไล่ดูเหมือนกันว่าอะไรคืออะไร แต่นี่ก็คือเล็กๆน้อยๆที่เราสังเกต แล้วก็เหมือนฝึกสมอง เราจะไปบอกว่า bus ตัว S ตัวสะกดเป็นซอโซ่ตลอดกาลนะครับ เหมือน sun เนี่ยนะครับ S อยู่ข้างหน้าเป็นซอโซ่ เราจะบอกว่า buzz มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็คือกลายเป็นสอเสือ sun bus นะครับ ถ้าออกเสียงสวยๆ ก็คือ bus เนี่ยสอเสือก็คือลากเสียงยาว bus นะครับ ถ้าบอกว่า but but ก็จะกลายเป็น but แต่ใช่ไหมครับบอใบไม้ไม้หันอากาศ แล้วก็ตัว t ก็คือทอทหาร but เห็นไหมครับ stress ก็คือลงท้ายด้วยตัว t ครับเล็กๆน้อยๆเริ่มจากสิ่งที่ simple หรือว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเนี่ยแล้วเราก็จะพาเราขยับขยับขยับไปได้ เหมือนเวลาเราทำข้อสอบอะไรก็แล้ว แต่ทางด้านวิศวะหรือว่าทางคณิตศาสตร์เราเปรียบเทียบสมการง่ายๆก่อน แล้วเราก็สามารถจะแก้สมการที่ยากๆได้ เหมือนภาษาอังกฤษ เราเริ่มต้นจากสิ่งที่น้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ย แล้วเราก็จะขยับต่อไปได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าพยัญชนะภาษาอังกฤษน้อยกว่าภาษาไทยเยอะครึ่งต่อครึ่งเลยอาจารย์กุ๊กจะเคยพูดไปใช่ไหมครับ สระพยัญชนะของเราเท่าไหร่พยัญชนะ 44 ตัวหรือเปล่า ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ 22 ตัวครับ อาจารย์กุ๊กไม่จำตัวเลขแน่นอนไม่ได้นะครับ ครึ่งต่อครึ่ง แล้วทำไมเราจะเรียนรู้ไม่ได้ล่ะครับ ก็เหมือนกับภาษาไทยมีทั้งไม้หันอากาศ ไม้โท ไม้จัตวา ไม้ไต่คูสระอุสระอูอะไรเต็มไปหมดนะครับ ของเขาเนี่ยมีแค่ A E I O U ก็เป็นแรงกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยศึกษา มันก็เหมือนเป็นการเล่นเกมอะไรต่างๆที่เราพยายามที่จะเอาชนะมันให้ได้นะครับ ว่าโอเคเราเรียนรู้ ก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดว่าเซอร์ไพรส์บางทีเนี่ย เขาไม่ได้ไปเมืองนอกเลย เห็นหลายคนแล้วครับ ภาษาอังกฤษเขาดีมาก accent นะครับ คือสำเนียงเขาออกมาได้สวยมากนะครับ ครับ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะยาวไป Have a good Friday, everybody, and also have a good weekend, Saturday and Sunday. I'll stick around here working on my office. Probably pop up in and out. Today about 5 p.m. I'm going to pick up my wife close to Pluksatha Temple and maybe drop by Padang place. I call that saloon. Maybe Thai people call like Long Tiam. I just go relax, look around, and back to work. And tomorrow I probably do laundry again. Laundry คือซักผ้านั่นแหละครับ laundry, laundry. Well, take care, everybody. Maybe later on I'll just go to walk around on engineering fair ครับก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะวิศวะแฟร์แล้วกันนะครับ เรามีงานเกษตรแฟร์มีกับข้าวขายมีอะไร วันนี้วันสุดท้าย Okay, take care, everybody. I miss you all. I'll see you in next YouTube. Bye.